นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาสาธิตเปรียบเทียบยาสีฟันว่า2ยี่ห้อนี้ว่ามีคุณภาพแตกต่างกันยังไง เรามาดูกันนะคะ นี่2ยี่ห้อนี้เนาะ ชัดเจนชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราบีบให้ดูนะ เริ่มต้นเรามาดูอะไรก่อนคะ การละลายตัวของมัน ดิฉันขอใส่น้ำหน่อยนะ ใส่น้ำใน2แก้ว เอา2แก้วก่อนเนาะ ใส่น้ำก่อน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู เมื่อกี้เราบอกว่าเรามาดูประสิทธิภาพของยาสีฟัน2ตัวนี้ว่าประสิทธิภาพแตกต่างกันยังไงใช่ไหม อันนี้ยี่ห้อ อันนี้กับยี่ห้อนี้2ยี่ห้อนี้นะคะ เรามาดูแตกต่างกันยังไง อันดับแรกเรามาดูการละลายตัวก่อนค่ะ เขาบอกว่ายาสีฟันอะถ้าตัวไหนละลายตัวดีแสดงว่ามันออกฤทธิ์เร็ว ออกฤทธิ์ดี แต่ถ้าตัวไหนละลายตัวช้าแสดงว่าออกฤทธิ์ไม่ดีนะคะ ประมาณใช้ประมาณเท่านี้ พอไหม ไม่พอเนาะ เวลาเราสาธิตอะจริงๆเวลาใช้เนี่ยต้องเราสาธิตใช้ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ขออนุญาตวางก่อนนะ ตัวนี้ นะคะ เรามาดู เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นสูตรเข้มข้น เขาบอกเวลาใช้ให้ใช้แค่ประมาณเม็ดถั่วเขียวก็พอ ไม่ใช่เม็ดข้าวโพดสิคะน้อยไป ประมาณนี้ก็เพียงพอ แต่วันนี้เพื่อการสาธิตเนาะ เปรียบเทียบให้มันเท่าเทียมกัน ดิฉันเอาเท่ากันนะ จะเท่ากันไหมเนี่ย นี่กลิ่นหอมดีค่ะ หอมทั้งสองตัวนะคะเรามาดูการละลายตัวไปพร้อมๆกัน ตัวไหนละลายตัวดีตัวนั้นออกฤทธิ์เร็ว ออกฤทธิ์เร็วมันมีประโยชน์ยังไงคะเพื่อนๆ เขาบอกว่ายาสีฟันเราต้องการออกฤทธิ์เร็ว เพราะปกติแล้วเราแปรงฟันเนี่ย เราแปรงเร็วไหมคะปกติ เราจะแปรงเร็วมากเลยใช่ไหม ไม่หนึ่งแป๊บเดียวก็พอแล้ว ผมว่าถ้าออกฤทธิ์เร็วมันก็ดีกว่าเนาะเราดู โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ซูมเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหม นี่เห็นชัดเจนไหมคะ ตัวนี้มันจะละลายตัวดีมากค่ะ เห็นไหมดูน้ำที่ขุ่นขึ้นค่ะ เห็นไหมเนี่ยเริ่มแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นไงตัวไหนละลายตัวเร็วกว่าคะ ดูน้ำที่ขุ่นค่ะเพื่อนๆ แตกต่างกันไหม ชัดไหมคะ ชัดไหม เห็นไหม ชัดไหม เห็นไหม การแตกตัวที่ชัดเจนมาก แสดงว่าตัวนี้ ละลายตัวดีกว่า ตัวนี้แนะนำออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า เพราะงั้นใครที่แสดงว่าใครที่แปรงฟันเร็วๆ ไม่ชอบแปรงฟันนานๆเนี่ย แนะนำเป็นตัวสีขาวนะคะ นี่นะคะ แสดงว่าใครที่เป็นคนที่แปรงฟันเร็วๆ แนะนำตัวนี้นะคะ เพราะมันออกฤทธิ์เร็วดีกว่า แล้วก็ละลายตัวได้เร็วกว่านะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ นี่ออกฤทธิ์เนาะ แต่เขาบอกว่ายาสีฟันเนี่ย2ชนิดนี้มีวิธีการทดสอบอีกตัวนึงค่ะ เขาบอกทดสอบหาปริมาณแป้งในยาสีฟัน ยาสีฟันมักจะมีแป้งเป็นส่วนผสม เพื่อเป็นสารเติมเต็มในการเพิ่มปริมาณ หรือเปล่าไม่รู้ เรามาดูว่ายาสีฟันสองตัวนี้มันมีความแตกต่างยังไงนะคะ ดูเนาะ เรามาดูแก้ว2ใบต่อไปนี้นะคะ ดิฉันจะใช้น้ำทั้ง2แก้วเลย เขาบอกว่าเวลาการทดสอบหาแป้งรู้ไหมคะเราใช้อะไรในการทดสอบหาแป้ง เราใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะในการหาแป้ง ในการทดสอบหาแป้ง นี่ทิงเจอร์ไอโอดีนเราหยดไปเลยแก้วที่1หยดทิงเจอร์ไอโอดีนลงไปลองมาดูสีทิงเจอร์ไอโอดีน นี่สีอะไรคะ สี เขาเรียกสีอะไรกันเนี่ยสีชาเนาะสีชา ดิฉันไม่สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะมันจะเกะกะมากดิฉันขอวางตรงนี้สีชาเนาะ ต่อไปแก้วที่2เนี่ยจะแป้ง อันนี้แป้งมันเนาะอันนี้แป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันลงไป1ช้อนเนาะ เราลองดูนะว่าถ้าทิงเจอผสมกับไอโอดีนโทษนะคะทิงเจอไอโอดีนผสมกับแป้งมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวขอแป้งละลายตัวนิดนึงเนาะ ทิงเจอผสมกับแป้งลองดูนะคะเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ นี่ถ้าทิงเจอผสมกับแป้งเขาบอกว่านี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะจากสีชา อย่างนี้มันจะกลายเป็นสีม่วงดำอย่างนี้นะลองดูนะเพื่อนๆลองดูอย่างนี้ จะเป็นสีชาอย่างนี้แสดงว่าเราบอกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะทดสอบหาแป้งในยาสีฟัน2ตัวนี้ใช่ไหมคะว่ามันมีตัวไหนมีแป้งผสมบ้างเรามาดูกันถ้าเราหยดทิงเจอตัวไหนมีสีดำแสดงว่าตัวนั้นมีแป้งแต่ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่มีแป้งเนาะถ้าไม่เปลี่ยนสีแสดงไม่มีแป้งถ้าเปลี่ยนสีแสดงว่ามีแป้งถ้าไม่เปลี่ยนสีแสดงว่าไม่มีแป้งว้าวแสดงว่าตัวนี้มีแป้งไหมคะ อันนี้มีแป้งแน่นอนค่ะเห็นไหมคะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกับทิงเจอกับไอโอดีนมีแป้งไหมคะมีแป้งอย่างแน่นอนเรามาดูตัวนี้ค่ะว่ามันมีแป้งผสมอยู่ไหม นี่ลองดูปึ๊บคอยลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ มีแป้งไหมคะแสดงว่ามีแป้งไหม แสดงว่ายาสีฟันตัวนี้เคลมได้ดีว่าไม่มีแป้งค่ะเห็นไหมคะนี่ แสดงว่าเราเห็นชัดเจนเลยว่าตัวนี้ละลายตัวได้ดีออกฤทธิ์ได้ดีแล้วยังไม่มีส่วนผสมของแป้งแต่ตัวนี้มีส่วนผสมของแป้งมีออกฤทธิ์ไม่ดีละลายช้าออกฤทธิ์ช้าแล้วก็ยังมีส่วนผสมของแป้งอีกถ้างั้นเราจะเลือกตัวไหนดีคะแน่นอนเราต้องใช้ตัวนี้แน่นอนแต่ลองดูนะคะว่าถ้าตัวนี้มันมีแป้งขึ้นมามันจะเปลี่ยนสีไหม เรามีแป้งเราต้องเอาแป้งใส่สิเนาะไม่ใช่ทิงเจอใส่เราแป้งใส่เข้าไป เอาแป้งเยอะๆเนาะเอาเยอะไหมไม่ต้องเยอะก็ได้นี่ลองใส่แป้งนะ ถ้ามันมีแป้งมันต้องเปลี่ยนสีไหมลองดู ถ้ามีแป้งแสดงเปลี่ยนสีไหมนี่เปลี่ยนสีไหมคะเปลี่ยนสีแน่นอนเพราะงั้นวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเพื่อนๆค่ะยาสีฟันจำเป็นมากต้องใช้ทุกวันทุกทั้งเช้าทั้งเย็น นะคะ เราแปรงฟันเพื่อให้เราแปรงเพื่อขจัดคราบสิ่งสกปรกขจัดน้ำตาลอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของแป้งแบบนี้แสดงว่าเราก็อมแป้งไว้ทั้งคืนจริงไหมคะทำให้ฟันผุมีกลิ่นปากตื่นตอนเช้า เพราะงั้นสำคัญมากๆ ดังนั้นเราจะเลือกเราต้องเลือกที่ไม่มีแป้ง และตัวนี้นะคะเขาเคลมด้วยนะคะว่านอกจากมันออกฤทธิ์ได้ดีแล้ว ไม่ผสมแป้งแล้วยังมีฟลูออไรด์สูงด้วยนะคะ ป้องกันฟันผุได้ดีด้วย และที่สำคัญมีสมุนไพรใส่นะคะถึง 5 ตัวนะคะ มีคาลาไมน์เปปเปอร์มินต์มีคามีเซกแล้วก็มี myrrh ซึ่งมันเป็นทั้งสมุนไพรที่ช่วยในการดูแลเหงือก ป้องกันฟันผุลดกลิ่นปาก ดูแลสุขภาพเหงือกและฟันได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าถ้าเราจะเลือกยาสีฟันทั้งทีนะคะ ต้องใช้ทุกวันแนะนำนะคะ เลือกที่มีประสิทธิภาพ ยิ่งช่วงนี้ยุคนี้นะคะ ยิ่งเขาบอกว่าเวลาเราตอนนี้เวลาเราเจ็บคอเงี้ยมันเกิดจากความที่เราแปรงฟันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยบรรเทาสมุนไพรในตัวนี้ค่ะ ทุกตัวของที่อยู่ในยาสีฟันตัวนี้มันจะช่วยในการบรรเทาการเจ็บคอได้ด้วยลดการอักเสบของทอนซิลได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกยาสีฟันทั้งทีเลือกที่มีประสิทธิภาพสูงดีกว่านะคะ ปลอดภัยตัวเราเองด้วยนะคะ ดีกว่าที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ